ขี้เกียจโปรตุเกสบ่
เด็กเกี้ยม
เด็กเกี้ยมโปรตุเกส ตัวลายๆคือกูแก่เนาะ ขี้เกียจ มีตัวเดียว
มันตึกมีตัวเดียว
<laughs> ขี้เกียจโปรตุเกส ตัวใหญ่เนาะ
ไอ้ตัวยังมีเห็นเบิ่งอยู่
เป็นบ้านเฮานี่หลายเด้เนาะ ตัวใหญ่ตัวอ้วน สัตว์เลื้อยคลาน ที่อยู่ตามผนัง เดอะเกียม หลายจุด มันคือบ่แลนว่ะ
นอนก่อน
มันนอนบ่ นอนคือบ่ตกค้อนเหรอ
โอ้ มันเหนียวตัว
เดอะเกียมโปรตุเกส เบิ่งว่ามันสิขยับบ่ อากาศหนาวแบบนี้ยังอยู่ได้เนาะ ว่า
เรียกคุณตัว
ว่าเป็นแต่มีแต่บ้านเฮาไหมอยู่นี่ก็มีกันบ่ แต่ว่าตกโตคือสิบ่มีเนาะ บ้านเฮานี่มีตกโต นี่ฝรั่งเห็นบ่ได้เด้เนี่ย
ยัง
ฝรั่งว่าเกโกเกโกเขาว่า
ตัวนี้ก็บานเขาตัวลาย
ตัวไร
มันเท่าตัวแหลม
มันเฮาตัวน้ำน้อยแหลมๆ
มันตัว
ขี้เกียจ ขี้เกียจโปรตุเกสมันนี่แล่นวะ
เป็นหนึ่งสอง
ขยับแล้วขยับแล้ว มีตัวเดียว อ๋อแล่นแล้วแล่นแล้ว